สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง Wènwěr วันนี้นะคะเราจะมาดูเพลงของน้องๆวง
สวัสดีค่ะ เวิร์นเวอร์
TREASURE นะคะ ชื่อเพลงว่า
ยา
VolKno ถ้าอ่านไม่ผิดนะ
อันนี้ไม่รู้ด้วยแล้วว่าอ่านว่าอะไร
ซึ่งอันนี้มี 3 คนก็คือมีไฮออนซอกโยชิแล้วก็ฮารุโตะก็คือฉันโดนไปหมดแล้วแหละ
ถูกต้อง
ฉันได้ยินมาเยอะแหละ ก็คือเลื่อนๆก็คือโดนไปหมด เจอไปหมดแล้วอะ
แต่ตอนที่ปล่อยอัลบั้มมาพร้อมกับ
ฟังมาแล้วใช่ปะ
คือจริงๆอะได้ฟังไปแล้วตัวเพลงอะแต่ว่าในที่มาดูคือดู
อืม
MV ไง ดูความหล่อ
ใช่ ใช่
เพราะว่าเห็นภาพโปรโมทแล้วแบบฮารุโตะหล่อมาก
ดี คือหล่ออะหล่อมากๆเอาไปนว่าไปเถอะ
เออไป
เราอดใจรอมาสักพักใหญ่นะ พ่อหนุ่มแรปไลน์ของเรา อ๋อ
แล้วมันมีความล็อกอะเพลงเนี้ย
ใช่
ล็อกแบบรู้สุดเหวี่ยง
โอ้
ไม่มีซับใช่ไหม
หล่อขนาดนี้อะไรอ่ะ อืม เออเขาเท่ อ๋อ
โอ้โห
โยชิคือแบบ
โยชิแบบอันนี้คือ damage แรงมาก
จริง โอ
โอ้
้โต โตลูก
แล้วชุดดำ
อืม เท่มาก
โตะหล่อไปหรือเปล่า
โอ้ลูก
สนมาก
โอ้ตายแล้ว อืมไหวไหมล่ะ
ไม่ไหวกูไม่ไหว
แรงมาก โอ้โต
MV เล่นใหญ่นะ
จริง
นี่ขนาดไม่ใช่เพลง title แบบ
อืม อ๋อ ชอบเขามีอันนั้นอยู่ ยังไม่ได้ดูซัมแต่เลย
ฉันก็ไม่ได้ดู
มันมีทั้งเก๋ด้วยเนาะ แต่เล่นใหญ่ไฟกระพริบดิ โอเค
มันเวอร์
ถ้าในคอนคือมันสุดอะ
อืม
เพราะว่าที่ TREASURE มีคอนล่าสุดที่มีเพลงเนี่ยก็คือแบบคนแชร์เยอะมาก อ๋อแต่แล้ว ถ้าอาจจะอ่านผิดก็ได้อาจจะเป็นโวโนอะไรเงี้ย โวเคโนอะไรเงี้ยถ้าหนูมอง
VolKno อะไรอย่างเงี้ย
เออ ซอกหล่อมาก
โตอย่าทำสายตาอย่างนั้นลูก
มาแล้ว
ไม่ไหว
ดีไปหมดเลย แต่ว่าเพลงอ่ะมันก็คนละ feel กับเพลงแต่เพลง Hello มันติดอ่ะ
เพื่อนติดอ่างแล้วหนึ่ง
ใช่ไหมใช่
ใช่ คือมันคนละ feel กันเลย อันนั้นมันจะดูมีความน่ารักสดใส
เออ
สนุกสนาน แต่อันเนี้ยคือแบบ
มา bad เลยว่ะ
ดุดัน
เออแบบ bad ดู
ล็อกอะไรอย่างเงี้ย
คือมันได้อะแม่ขอบคุณ YG นะที่ทำอะไรแบบเนี้ย
ก็ถือว่าทำออกมาได้ดี
เออแต่
แล้ว ก็เห็นนะคนชม คือเรายังไม่ได้ดูใช่ไหม แต่ว่าตั้งแต่ที่แบบ ปล่อยออกมา ก็มีคนบอกว่า MV เนี้ยเป็น MV ที่เหมือนแบบ เออเนี่ยคือสไตล์ YG ซึ่ง
เออ
ใช่
ที่ลงทุนดีอ่ะ
ลงทุนหรือว่าแบบความดูแบบเล่นใหญ่นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แต่คือดี ความหล่อคือดีโตหล่อมาก
ตกคือ the best
แล้วแบบชุดดำอ่ะนึกออกป่ะแบบ
ใช่
ชุดดำลูกอย่ามองอย่างนั้น อย่าทำหน้าอย่างนั้น
คือเขาหลอกกันทุกคนเลยอะ
นั่นแหละ เชื่อว่าทุกคนน่าจะฟังหมดแล้วละเราเนี่ยน่าจะช้า
เราช้ากว่าคลิปจะปล่อยไปก็ฟังกันทั่วบ้านทั่วเมือง
ก็จะช้าลงไปอีก <laughs> เอาเป็นว่าใครที่ยังไม่ได้ฟังนะคะ ก็ลองเข้าไปฟังกันดูนะคะ วันนี้เราสองคนจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดติดตาม Facebook Twitter IG TikTok ของพวกเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย